คณะกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐและทหารจากมณฑลทหารบกที่ 24 ยังคงลงพื้นที่ตรวจสอบสต็อกข้าวภายในโรงสีอุดรไรซ์ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 ก่อนจะสรุปผลการตรวจสอบให้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบข้าวคงเหลือของรัฐภายในสัปดาห์หน้า นายวีรยุทธ์สุขเจริญหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบเปิดเผยถึงภาพรวมการตรวจสต็อกข้าวใน 4 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์และอุดรธานีนะครับพบว่าเกิดปัญหาในบางจังหวัดเช่นที่จังหวัดสกลนครมีข้าวเปียกฝนเสียหาย 924 กระสอบและมีข้าวหายไปจากสต็อก 867 กระสอบ เบื้องต้นคณะกรรมการได้ทำบันทึกเอาไว้และให้องค์การคลังสินค้าหรือว่าอคส.ตรวจนับปริมาณข้าวอย่างละเอียดอีกครั้งในช่วงที่มีคำสั่งให้ระบายข้าว ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีก็พบข้าวหาย 25 กระสอบและพบปลายข้าวปนอีก 6 กระสอบครับ ส่วนการตรวจสอบสต็อกข้าวในโกดังกลางทั้ง 41 แห่งในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับของคณะทำงานตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมจนถึงขณะนี้พบสิ่งผิดปกติคือมีข้าวในความดูแลขององค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือว่าอตก.และอคส.หายไปรวม 1,030 กระสอบมีข้าวผิดประเภทปะปน 14 กระสอบและมีข้าวเป็นราเพราะว่าถูกน้ำฝนประมาณ 100 กระสอบเบื้องต้นได้ลงบันทึกและจะรายงานให้กับคณะอนุกรรมการตรวจสอบข้าวคงเหลือของรัฐให้ทราบภายในสัปดาห์หน้าเหมือนกันครับ